มาครับผมวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการใช้สูตรเล่นบาคาร่านะครับผมว่าเล่นยังไงนะครับผมทุน 1,000 บาทนะครับผมว่าเล่นยังไงให้ได้ตังค์ภายใน 5 ไม้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเปิดหน้าสูตรทิ้งไว้แล้วนะครับผมแล้วก็ เข้าหน้าเล่นนะครับผม อย่างแรกเราก็หาห้องเล่นก่อนเลยนะครับผม พยายามหาห้องที่ ไม่เป็นมังกรนะครับหาห้องที่พยายามเป็นปิงปองให้มากที่สุดนะครับผมอย่างห้องตัวนี้กำลังสวยเลยนะครับผมห้อง S08 ตัวนี้ เข้ามาเลยนะครับผม ทุน 1,000 บาทนะครับดูนะครับว่าเล่น 5 ไม้จะได้กำไรสักกี่บาทนะครับ การใช้สูตรนะครับผมอย่างแรกเราให้เราจำเลยนะครับผมว่าให้เราจดสูตร4ไม้4ไม้สุดท้ายที่มันออกมานะครับผม อย่างรอบนี้4ไม้สุดท้ายของมันก็จะเป็น เดี๋ยว รอดูไพ่แป๊บหนึ่ง น้ำเงินแดงแดงนะครับผมจดแค่น้ำเงินแดงแดงก่อนนะครับผมแล้วมาดูอีกทีว่ารอบนี้มันออกอะไรเนี่ยนะครับผมน้ำเงินแดงแดงนะครับ ปุ๊บเรามาจดสูตรเลย น้ำเงิน แดง แดงนะครับ แล้วเรากลับไปดูหน้าเล่นของเรา นะครับผมรอดูว่าไพ่รอบนี้ออกอะไรนะครับ
ที่ไปถึง อีกรอบ
แล้วถ้ารอบนี้ไพ่ออกอะไรเดี๋ยวเราเข้าไปจดสูตรต่อนะครับแล้วรอบหน้าล่ะเราก็จะแทงตามที่สูตรบอกเลยนะครับผมสูตรของผมจด4ไม้หลังสุดที่มันออกนะครับ น้ำเงิน7แต้มนะครับผมน้ำแดง2แต้ม โอเคครับรอบนี้น้ำเงินชนะนะครับผมเราไปใส่สูตรนะครับผมน้ำเงินนะครับ รอบต่อไปสูตรบอกแทงน้ำเงินนะครับ โอเค กลับมาหน้าเล่นของเรานะครับผมรอบนี้ ผมขอแทงน้ำเงินไปสัก200 บาทนะครับผมรอก่อน เบาๆไปนะครับ ทุน 1,000 บาทนะครับผมทุน 1,000 นะครับทุน 1,000 บาท ลองดูว่า5ไม้เราจะได้สักกี่บาทนะครับ
สุดขอบฟ้าหัวใจที่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงหาลำพึงลำพันถึงแม่
โอเคครับเรามาลุ้นไพ่เปิดแรกกันนะครับผมว่าจะออกอะไรนะครับผม โอเคครับให้เรา7แต้มโอเคสวยนะครับผม แดงบอดนะครับแดงบอดอยู่นะครับผม โอเคครับมัน2แต้มเรา7แต้มนะครับไม้แรกเราได้นะครับผมโอเคจดสูตรต่อนะครับน้ำเงินนะครับผม ไม้ต่อไปสูตรบอกไปแดงนะครับ มา แทงแดงต่อเลยนะครับผม200 บาทโอเค ลองดูนะครับว่า5ไม้เราจะได้เงินสักกี่บาทนะครับผมภายในสัก10 นาที ลุ้นกันไปครับลุ้นกันไป รอบนี้ขอให้มาแดงนะครับ มาลุ้นไพ่กันครับผม เงินเปิดมากี่แต้ม5แต้มนะครับผมมันไม่ยืนนะครับมันต้องจั่วไปที่3มันต้องจั่วนะครับผมของเรา5แต้มเหมือนกันอ้าว หน้าจอมืดนะครับผม โอ้ของมันจั่ว7เข้านะครับมันเหลือ2แต้มเราได้กงก็ได้ชนะแล้วครับผมโอเคเราจั่ว9เข้านะครับผมโอเคเรา4แต้มเราชนะนะครับผม บวก2ไม้แล้วนะครับผม ไปจดสูตรต่อนะครับผมจดสูตรต่อเป็นแดงนะครับผม โอเคสูตรไม้ต่อไปสูตรยังบอกว่าเป็นแดงนะครับเราก็ไปแทงแดงได้เลยนะครับผม อัดแดงไปต่อเลย300 บาท ดูครับมันจะเป็นแดงเหมือนที่สูตรบอกหรือเปล่านะครับผม สูตรไม่ได้ 100% นะครับผมสูตรก็ 80-90% นะครับผมที่เหลือก็อยู่ที่เราเดินเงินของเรานะครับผม ดูครับว่าทุน 1,000 บาทภายใน ไม่ถึง10 นาทีเนี่ยเราจะหาเงินได้กี่บาทนะครับ น้ำเงินกี่แต้มครับ โอ้น้ำเงิน2แต้มเราป๊อกไปเลย เรา4แต้มโกงไว้ลูกโกง มันกี่แต้มเนี่ยโอ้มัน9มันเหลือ1แต้มเราชนะแล้วครับผมโอเคครับ3ไม้พอแล้วผมกำไร เล่นไม่ถึง10 นาทีผมกำไร600กว่าบาทนะครับกำไร600กว่าบาทแล้วได้เยอะกว่าค่าแรงรายวันอีกนะครับผม ใครสนใจอยากได้สูตรตัวนี้ไปใช้นะครับผม ทักหาผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะสอนวิธีใช้สูตรให้แล้วก็วิธีเดินเงินว่าเดินยังไงให้ชนะ บาคาร่านะครับผมหากใครสนใจอยากได้สูตรก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะ สอนให้ทุกอย่างเลยครับผมขอบคุณครับ